เออ ให้ตายเถอะโรเบิร์ต โรเบิร์ต <laughs> นั่นแหละท่านผู้ฟังนะ เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เรื่องราวมันจบไปแล้วนะครับก็ขอให้มันจบไปด้วยดีแล้วกันนะครับทุกคนมีความปรองดองรักกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลิกดราม่าเลิกทวิตเลิกอะไรเลิกบ่นเลิกด่าเลิกอะไรทั้งนั้นนะฮะใครเห็นเนี่ยตีก้นเลยนะ อย่าให้ผมสืบเจอนะรู้ไหมเนี่ย เนี่ยผมดูหมดเนี่ยไม่ต้องไปแขกผมเนี่ย1 นาทีที่แล้ว คุณแพรวที่ออกไปเมื่อกี้บอกเราเป็นเสมอไปแล้วอ่ะเนี่ยผมสืบได้ เห็นไหม ใช่ไหมพวกเซลฟี่จะออกมาด่ากล้องใหญ่ กูไม่อยากได้รูปจากพวกมึงซะหน่อยอย่ามาเยอะ อย่างที่ผ่านมาจากติ่งลอซอเห็นไหมนี่ผมอ่านของใครก็ไม่รู้ผมไม่ได้กล่าวถึง นั่นแหละ ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะผมไม่เข้าใจเหมือนกันเป็นเรื่องของแฟนคลับคุยกันเองณจุดนี้ กระผมขอบอกว่า มันเฉียง เฮ้ยวันนี้เว้ย <laughs> ไปต่อยมวยใช่ไหมวันนี้ไปต่อยมวยมาแล้วก็ไปเอาเสื้อตัวนี้ครับ <laughs> เสื้อ เอาเสื้อมา นี่ เสื้อตัวนี้มา แล้วทีนี้ ท่านผู้ฟัง เสื้องานฟูมูล จะเอาไปโพสต์ลง IG เขาจะให้บัตรฟรีใบหนึ่งเดี๋ยวนี้เที่ยวฟรี เป็นงานไปออกงานขำๆ แล้วทีนี้ ก็มันเป็นเสื้อสะท้อนแสงงานฟูมูลมันต้องมืดๆแล้วก็แบบว่าสะท้อนแสงเห็นสีเสื้ออะไรประมาณนั้นนะครับ งานวันที่15มั้งบัตรตั้ง900 บาทแพงชิบหายวายวอด เห็นเขาบอกว่านี่พี่นะสาวิกานี่มาที่นี่ด้วยใช่ไหม มาที่งานด้วยใช่ไหม มาจริงหรือเปล่ามีใครรู้จักไหมมีใครเห็นบ้างได้ถ่ายรูปผมอยากเห็นหน้าตาพี่เขาเป็นยังไง เหรอ เหรอ นางไม่โชว์หน้า นางเบอร์หน้าซะ อ๋อเขาเป็นผู้ชายเหรอ เอ้าเหรอ <laughs> บอกเลยว่าการส่องทวิตแฟนคลับอาจจะทำให้คุณคิดไปไกลได้ ขี่ไก่อ่ะ ผมว่าแล้วจริงๆจริงๆจริง เพราะว่ารู้ไหม ผมว่าผมสงสัยพี่แกละว่าผู้หญิงอะไรนะผู้หญิงอย่างพี่แกนี่นะ ทำไมว่าต่อกรคนที่เข้ามาโจมตีได้เทพเวอร์ขนาดนี้ แสดงว่าต้องเป็นคนที่หัวไวมากผมก็คิดว่าตอนแรกก็เป็นผู้หญิง แบบเทพเทพอ๋อเป็นผู้ชายก็เลยไม่แปลก ไม่แปลกใจ เออ เออ ผมอยากจะบอกให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับว่า ผมอะ ได้เจออะไรดีๆใน IG เว้ย มันคือรองเท้าแก้ว วันที่14นี้มีงานอีกงานหนึ่งนะแต่ว่าใครที่จะไป ใครที่จะไปนะ ผมเห็นรองเท้าแก้วแล้วผมรู้สึกว่าอะไรรู้ไหม ผมนึกถึงหนังเรื่องหนึ่ง ไอ้เรื่องอะไรป่าอะไร ความลับของป่าอะไรสักอย่างอะที่แม่งมีหลายๆเรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์สโนไวท์ หนูน้อยหมวกแดง ไอ้เจ้าหญิงอะไรสักอย่าง นั่นแหละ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  นั่นแหละเรื่องนี้แหละแม่งโคตรมั่วเลย Into the Woods นั่นแหละ แม่งโคตรมั่วผมแม่งดูแล้วแบบ แล้วนิยายที่กูอ่านมาไม่ใช่อย่างนี้ว่ะ แล้วหนูน้อยหมวกแดงมึงโดนหมาป่าเข้าไปหมาป่าตัวเท่าๆกับมึงเลยพอเรากินเข้าไปทำไมมึงตัวล่อย่อส่วนวิ่งเข้าไปในคอหมาป่าได้อู้งง สับสนวุ่นวาย หนังมันก็สนุกดีหรอกแต่ผมเป็นคนที่ชอบดูวอลต์ดิสนีย์แต่ไม่ชอบวอลต์ดิสนีย์เวลาร้องเพลงเท่าไหร่ และประเด็นคือผมดูภาคไทยผมไปดูภาคไทย ถ้าปกติเนี่ยถ้าวอลต์ดิสนีย์ผมจะดูภาคซับเพื่อผมจะได้รู้ว่าเพลงมันเป็นเพลง ไงแล้วแม่งภาคไทยปุ๊บ ไม่นะฉันจะตามไปฉันจะตามไปตามไปเจ้าที่ป่าใบไม้ วู้ฮู้โอโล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 อะไรเงี้ยโอ้โหคุณเอ้ยมันไม่เพราะเลยอ่ะเข้าใจไหม เอาละเอาละปุ๊บเพลงมาปุ๊บเริ่มร้องเพลงปุ๊บผมเล่นทวิตเล่นอะไรรอปรากฏยังไง แล้วแม่งร้องทั้งเพลง เอ้ยไม่ให้ร้องเพลงร้องทั้งเรื่องพอร้องทั้งเรื่องมันเกิดอะไรขึ้นอ้าว ไม่ทำไงได้ล่ะ มันทำมันไม่ได้ก็ต้องมานั่งดูไปว่าเอาตามที่สะดวกเลยมึงจะตายอยู่แล้วมึงยังร้องเพลงมึงบ้าป่ะนี่ นี่เมียมึงตกหน้าผามึงร้องเพลงใช่ ถึงจะร้องเพลงเศร้าก็เดี๋ยวมันก็ไม่สมควรแม้ เออโอปป้า ออกอะไรนะ ออกแบบเต็มเต็ม EP ไหนบ้าง ผมออกตอนฉากเต็มเต็มแบบนานๆทั้งเรื่องก็จะเป็นฉากวินมอไซค์อ่ะ ฉากเนี้ยเต็มเต็ม เต็มเต็มแบบเป๊ะๆปังๆตรงๆเลยตูม เกิดเป็นโกโก้ครั้นเลย <laughs> ทำไมอ่ะ วินมอไซค์มาเอาวิน คุณมีคาดหวังมากคุณก็เห็นเครดิตไหมมันก็เขียนอยู่นักแสดงสมทบนักแสดงสมทบก็คือนักแสดงสมทบสิ ไว้เรื่องไหนผมได้เป็นพระเอกก่อนแล้วคุณค่อยดูผมเต็มๆนะมันไม่มีหรอกเต็มๆนะ นักแสดงตั้ง 40-50 คนก็ต้องแชร์กันไปอีกอย่างหนึ่งจำไว้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของปุณโน่นะครับพี่ปุณพี่โน่เขาต้องออกเยอะที่สุดแล้วมันคือความจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำไปออกเยอะไม่ได้เราก็ออกนิดๆนิดๆอย่างนี้แหละมีความสุขดีมาให้พอกระชากหัวใจ เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน นั่นแหละประมาณนั้น ประมาณนั้นก็สนุกดีนะ ผม วันนี้ใช่ไหม ผมก็ไปต่อยมวยกับบอมแบมแล้วก็กับเจน ปรากฏบ้านเจนถามไปถามมาเฮ้ยอยู่พระราม2ใกล้บ้านผมเฉยแล้วน้องเจนมากับแม่2คนรถก็ไม่ได้ขับมาผมก็เลยอาสา นั่งไปกับ นั่งไปส่งน้องขับรถไปส่งน้องที่บ้าน เป็นไงเข้าทางแม่ บ้าพี่น้องกันสมัครเป็นลูกชายคุณแม่เขาแล้วเนี่ยรู้ไหมเนี่ย คุณแม่เขาก็ไปด้วย นั่นแหละก็นั่งคุยกับแม่เขาให้น้องก็นั่งพักข้างหลังเตะต่อยมวยไปหน่อยน้องก็นั่งหลับไปผมก็เลยนั่งคุยกับแม่ เขาแม่เขาเป็นคนตลกมากแม่น้องเจนผมก็นั่งคุยไป คุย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 ไปปรากฏไงรู้ไหม จู่ๆแม่ถาม ลูกแม่ทิ้งเถอะ ซีฟ้ามันเป็นใบหรือเปล่าลูก แม่ไปเอามาจากไหนอุ้ยมีทีมงานเล่าให้แม่ฟังนะเป็นตุเป็นตะนะอุ้ยนี่แม่นี่เชื่อเลยนะเนี่ย แม่นี่เชื่อเลย มันจริงไหมลูกเอ้ย แม่ มันนอนอยู่กับผมกี่วันแล้วเนี่ย เป็นเดือนแล้วถึงมันจะชอบแบบว่ากอดแต่มันกอดเพราะติดหมอนข้างแม่มันเป็นผู้ชายแท้ๆรับประกันได้วันวันหนึ่งแม่งนั่งเปิดโทรศัพท์ส่องไอจีสาวกันทั้งวันดูมันจะเป็นผู้หญิงมันจะเป็นใบยังไง มันเป็นผู้ชายแม่สบายใจได้ ไม่